สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเบลล่าเบบี้เบลล่า Channel ช่องพี่เบลล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เบลล่าจะมาสอนลบนะคะ เป็นพวกเลขนะคะถ้ามาเริ่มกันเลยค่ะ 11 ลบ 2เรานับไปถึงนะคะ เรานับไปถึง เพราะว่ามันมีจำนวนเยอะมาก เราต้องใช้นิ้วนะคะ ที่สองแล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10อ่านทุกคนนับนะคะ นับนะเดี๋ยวพี่ช่วยนับด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ มากินกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้พวกพี่อยู่บ้านพี่จะต้องทำอีกนะคะ น้องๆช่วยบอกพี่ด้วยนะว่ามันยังเป็นยังไงนะคะ โอเค14 ลบ 8ค่ะ เยอะจำนวนเยอะมากนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 8 แล้ว 9 10 11 12น้องๆลองนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ เป็น6ลบ ไม่ใช่ หรือว่าใช่ คือบางทีก็เป็นลบนะ ลบเป็นลบ ง่าย ง่าย บางวันแม่เขียนให้ บางทีให้แม่เขียนให้ แล้วก็ทำเขียน
แม่ตั้งโจทย์ให้
แม่ตั้งโจทย์ให้
เอาใส่คำตอบก่อน 6แล้วเปิดหน้าใหม่น้องๆจะได้เรียนรู้ใหม่ ยังไม่ได้เขียนคำตอบเลยลูกเขียนคำตอบ
อย่ามาเขียนกันเลย อันนี้ไปขยับกล่อง เป็น6
อือฮึ
จำได้ดี
จำได้ดี โอเค ข้อต่อไป
ข้อต่อไป จิ๊บจบคิดเริ่มกันเลยค่ะ นิดหนึ่งอันนี้หน้าที่2แล้ว ถูกนะคะ ลบ5ก็เหลือ1นะคะอย่าลองดูการทดสอบนะ6ลบ5งั้นลบออกไปซะ5นะคะ เหลือ1นะคะ เหมือนพี่เบลล่า อันนี้คือพี่เบลล่าคิดว่าเลข5มันมีกี่อันนะคะ โอเคเลข1นะคะโอเค12ลบ6ก็ยากสุดๆให้พี่ช่วยคิดละกัน ช่วยคิดตลอด โอเคเราช่วยคิดกันดีกว่าค่ะใครทำถึงก่อนนะคะชนะค่ะแน่นอน อ่ะ1 2 3โอเค น้องๆคิดก่อนนะ พี่จะคิดทีหลังนะจ๊ะ โอเค นั่นละละละ อ่ะงั้นพี่ก็ต้องชูนิ้ว 6แล้ว7นะคะ8 9 10แล้วก็6เป็น6นะคะ6เขียนง่ายแล้วก็เลข1ก็เขียนง่ายบางทีผู้ใหญ่ก็เขียนแบบนี้บางทีเลข2ก็เขียนแบบนี้บางทีเลข3ก็เขียนแบบนี้บางทีเลข4ก็เขียนแบบนี้ เลข5ก็เขียนเหมือนเดิม แต่เขียนสวยนะผู้ใหญ่ โอเค11ลบ6นะคะมาเริ่มกันเลย6และ7นะคะ8ค่ะ9ค่ะ10ค่ะ11ค่ะ เหลือนะคะ5ค่ะ คันจัง โอเค16ลบ8มาคิดด้วยกันไม่ต้องคิดหรอก <laughs> ค่าอันนี้ค่าไหนเหมือนกันก็ พามาลบ3นะคะ โอเคมาเริ่มอีกขั้นหนึ่งไอ้หน้าที่ อะไร2เนาะ จำไม่ได้โอเคมาเริ่มกันเลย8แล้ว9 10 11 12 13 14 5 16 8นะคะ8ค่ะ8เขียนแล้วค่ะ13ลบ4ค่ะ4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12 3เป็น9นะคะ15ลบ15ลบ9 9แล้ว10 11 12 13 14 15ก็กลายเป็น6ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เขียนใหม่ก่อนเดี๋ยวเอาอย่างนี้ เพราะว่าพี่เขียนแบบเนี้ย มันเขียนไม่พอเพราะว่ามัน มา17ลบ9 9แล้ว10 11 12 13 14 5 16 17 18งั้นก็ นับแบบนี้ นะคะ ก็กลายเป็น8นะคะ 8 ลบ 9นะคะ มา 9แล้ว10 11 12 13 14ก็ได้9 9ค่ะ 7มาตกกันค่ะพี่ทันหู โอเค3 13นะคะ13 1 3นะคะ มาเริ่มกัน13 ลบ 6มา6แล้ว7 8 9 10 11 12 7คือพี่นับข้างล่างอีกอันหนึ่งนับข้างล่างค่ะ7หรอ
อืม
นี่ก็จำไม่ได้จัดน้องๆด้วย จะคิดจะจำอะไรในการ โอเค11 ลบ 3เยอะเหมือนกัน2แต่ ก็นับไม่หนึ่งตัวนั้นนับไป2 1 2
อืม 11ลบเลยอ่ะ
โอเค11 ลบ 3 3แล้ว4 5 6 7 8 9 10 11ได้8นะคะ เลข8มันจะเหมือนแบบว่าเป็นเขียนเป็นรูปโอลาฟถ้าทำแบบนี้แม่พี่ดุแน่ แต่ทุกคนต้องเขียนแบบนี้นะคะ เพื่อให้ไม่เสียเวลานะคะ1 ลบ 4 4แล้ว5 6 7 8 9 10ผิด ไม่รู้เดี๋ยวเราลองนับใหม่เพราะว่าพี่คิดแต่เรื่อง3 3 3 3 3 7ค่ะ7ก็คือ13 ลบ 9 9แล้ว10 11 12 13 9ผิด4ผิด4ถูกแล้วค่ะ2 ลบ 4 7 8 9 12ได้กี่อันคะอ่ะคิดดูนะ ที่พี่พูดไปเมื่อกี้ อ่ะคิดดูนะ คิดดูนะจ๊ะคิดดูนะ อะไรอะเมื่อกี้ อะไรอะ พี่ยังไม่รู้นะสงสัยพี่เป็นไรปวด โอเคก็กลายเป็นเลข8นะคะ
นึกว่าลืมไปแล้วเห็นพูดตั้งนาน
74ลบ5 5แล้ว6 7 8 9 10 11 12 13 14 9นะคะ15ลบ7 7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15ได้8ค่ะ2ลบ9 2แล้ว13ผิด แม่ก็ขำไปด้วย
9แล้ว เร็วๆเดี๋ยวแม่จะหลับแล้วเอาหน้านี้ก็พอเอาเร็วๆ
หน้านี้
หน้าเดียวพอพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เอาเร็วๆเอา
อันนี้
เลขอะไรกับเลขลบอะไรกันเลขอะไร
2ลบ9 9แล้ว10 11
โอเค
กลายเป็น3โอเคก็
งั้นเราก็แค่นี้ก่อนเนาะ
แค่นี้ก่อน นะ อันนี้คือแม่ปิ่นมาให้แม่ปิ่น
บ๊ายบาย
นะคะ แล้วหน้านี้ก็แม่ก็ ปั๊มให้ด้วย
มั่วอันนั้นเรียนพิเศษ
ใช่ อันคือพี่
bye bye ดึกแล้วเนาะ5 ทุ่มแล้วอ่ะ bye bye ก่อน
วันนี้ก็ bye bye นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนบวกเลขเนาะ
ค่ะกุ้งกิ้งกุ้งช่องว่างอยู่นะคะบ๊ายบาย